บางคนบอกรัฐบาลแจกเงินก็ด่าไม่แจกก็ด่าเลื่อนไปก่อนก็ด่า เราจะไปห้ามอะไรครับเราอาสาตัวมาเป็นนายก โดนประชาชนด่าคุณทนไม่ได้ก็ลาออกไปครับ นะครับแจกก็ด่าเขาช่างเขาดิครับคนที่เขาไม่ได้รับแจกก็เยอะ นะครับหรือคนไม่เห็นด้วยเขาก็มีสิทธิ์ด่ารัฐบาลเรื่องธรรมดาเพราะเงินภาษี คืออะไรก็คือเงินของประชาชนทุกคนเงินคนที่เสียภาษีอย่างผมเนี่ย ก็เป็นคนเสียภาษีผมจะด่ารัฐบาลจะทำไมมันก็เป็นเรื่องของผม นะครับนะใครชอบก็ชอบไปใครด่าก็ด่าไปนะประธานาธิบดีทำ คนชอบก็มีคนด่าก็เยอะ พนักงานเป็นนักการเมืองบอกผมโดนด่าไม่ได้หรอกครับนะ ผมทนไม่ได้ครับก็มึงก็ลาออกไป ประธานาธิบดีทำเนี่ยคนชอบก็เยอะคนด่าก็เยอะนะ เพราะฉะนั้นนายก แพทองธารโดนด่าโดนก็โดนไป ใครชอบก็เชียร์ไปใครไม่ชอบ ก็ด่าไปอย่างเหมือนผมเนี่ยผมก็ไม่ชอบการแจกเงินเพราะอะไรประเทศเรายากจนเอาเงินมาแจกทำไมการแจกเงินมันก็คือการ นะเอาเงินไปทำไมฮะไปหาเสียงล่วงหน้าคุณไม่ต้องเอาเงินของตระกูลคุณมาแจกคุณก็เอาเงินภาษีมาแจก และประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศคือคนจน คนจนทั้งนั้นแหละ นะครับประเทศเรานี่ประเทศยากจนมีแต่คนจน คนชั้นกลางมีอยู่นิดเดียว ที่เสียภาษีมีอยู่4 ล้านคนก็คือรวมทั้งผมด้วยผมนี่คือคนชั้นกลางเสียภาษีนอกนั้นคนจนไม่ได้เสียภาษีเงินได้เพราะรายได้ไม่ถึงแต่คนจนเสียภาษีทางอ้อมไปซื้อของในเซเว่นอะไรพวกนี้เสียแวต พี่น้องประชาชนไม่รู้นะครับประเทศที่เจริญแล้วอย่างสิงคโปร์เนี่ย คนชั้นกลางแบบผมเนี่ยนะต้องมีเยอะๆคนมีการศึกษาต้องมีเยอะๆแต่ประเทศเราส่วนใหญ่คนชั้นกลางมี4 ล้านคนทั้งประเทศมี60 ล้าน และคนส่วนใหญ่รายได้ไม่ถึง ประเทศเราต้องสร้างคนชั้นกลางเยอะๆเพราะมีคนชั้นกลางเยอะๆคนฉลาด จะใช้วิธีการแจกเงินอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีใครก็เชื่อเราเหมือนสิงคโปร์คนฉลาดแล้ว สามารถช่วยเหลือตัวเองได้แล้วอันนี้ก็เรียนให้พี่น้องประชาชนได้ทราบกันนะครับเพราะฉะนั้นรัฐบาลโดนด่าก็สมควรแล้วนี่ ทนไม่ได้ก็ออกไป นะครับนะมันธรรมดา นะใครชอบก็เชียร์ไปก็ไม่ได้ว่าอะไร นะครับ นะไอ้นโยบายแจกเงินนี่มัน ไม่ต้องใช้สมองอะไรเยอะเข้ามาก็แม่งไปดูเงินเหลือก็มาแจก ไม่พอก็ไปกู้มาแจกตอนนี้ก็แจกไม่ไหวแล้วเพราะอะไร เพราะว่าประเทศจะชิบหายอยู่แล้ว ประธานาธิบดีทรัมป์เนี่ยเขาขึ้นกำแพงภาษี30 กว่าเปอร์เซ็นต์ส่งออกไม่ได้ มันต้องเอาเงินไปกระตุ้นเศรษฐกิจทางอื่นเรื่องท่องเที่ยวเรื่องพัฒนาศักยภาพการแข่งขันอะไรต่าง นะครับมันต้องเอาเงินไปใช้เท่าที่เป็นไม่ใช่แบบจนแล้วเสือกเอาไปแจกเหมือนเราครอบครัว พ่อแม่ยากจนมีเงินสำรองอยู่ก็เอาไปแจกลูกเอาไปใช้ซะ นะพอถึงเวลาเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาแล้วจะเอาเงินที่ไหนไปใช้ นะครับอันนี้ก็ฝากไว้นะอันนี้ก็ตรงไปตรงมานะเข้าใจนะ FC จากลาว สิงคโปร์ประชากรน้อย สิงคโปร์ประชากรน้อยแล้วก็ฉลาดแล้วก็เป็นประเทศยากประเทศร่ำรวยด้วยนะครับ จริงครับปัญหาแหล่งน้ำทางภาคเหนือใต้น้ำเมืองทองของจีนอ๋อนะครับ ลูกผมไปพบร้อยเวรเพื่อจะมอบตัวแต่ร้อยเวรทำบันทึกการจับกุมแล้วจับขังคุกครับทำไงดีเหรอ โดนคดีอะไรล่ะ โดยทั่วไปเนี่ยไปถึงไปมอบตัว ตามหมายเรียกก็เขาก็จะปล่อยกลับนะครับถ้าไปตามหมายเรียกเขาปล่อยกลับยกเว้น เขาอาจจะพาเราไปให้ศาลออกหมายขังตามกฎหมายแต่ส่วนใหญ่ไม่มีใครก็ทำหรอกแต่ถ้าเกิดมีหมายจับ นะครับมีหมายจับไปถึงไปปรากฏตัวต่อเขาเขาต้องจับ นะครับนะครับแล้วเราก็ต้องประกันตัวถ้ามีหมายจับ แต่ถ้ามีหมายเรียกไม่ต้องประกันตัวโดยทั่วไป นะครับเขาก็จะปล่อย แต่ถ้าไปตามหมายจับนั้นเขาอาจจะต้องจำคุกนะครับเอาไปพาไปเข้าห้องขัง นะครับลองเอา นี่ครับเนี่ยคุณอภิญญาบอกลองเอาเงินตระกูลชินวัตรมาแจกสิไม่มีใครด่าหรอก นะครับเพราะว่าเงินมึง แต่ถ้าเงินภาษีก็เงินพวกกูเพราะฉะนั้นกูก็ด่าเขาเป็นเรื่องของกู ใครจะมาอะไรนะครับโดนด่าก็สมควรแล้วอยู่ดีเอาเงินภาษีคนที่เขาเสียภาษี โดยเฉพาะลูกจ้างทั้งหลาย เนี่ยผมก็เป็นหนึ่งใน4 ล้านที่เสียภาษีนะคนจนไม่ได้เสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเสียภาษีทางอ้อมพวกแวตพวกอะไรต่างๆเข้าใจนะ ขอบคุณรัฐบาลขอบคุณผู้บริหารบ้านเมืองขอบคุณกันนะใครชอบก็ชอบไป คนด่าก็ด่าไปก็เป็นสิทธิ์ของเขาถ้ากลัวรับไม่ได้ก็ลาออกไป นะครับ อะไรเนี่ย มีอะไรบ้างที่น่าสนใจนะจ๊ะ นะครับมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ นะครับนี่อะไรเขาเรียกมาใหม่เนี่ย ประธานชมรมพัฒนากฎหมายยื่นหนังสือถึงกรรมาธิการกฎหมายให้เปลี่ยนระบบการพิจารณาคดี ของไทยเป็นระบบลูกขุน ก็ดีนะระบบลูกขุนก็ลูกขุนเป็นคนกลั่นกรองข้อเท็จจริง นะครับแล้วก็เสร็จแล้วศาลก็ตัดสินเฉพาะข้อกฎหมายเหมือนในอเมริกา นะครับเขาเป็นระบบลูกขุนก็ดีนะครับก็ดีนะครับแต่ว่ามันจะเปลี่ยนได้เลยโอ้โหเรื่องใหญ่นะต้องแก้กฎหมายกันหมดเลย นะครับเนี่ยประธานชมรมพัฒนากฎหมายก็ว่ากันไป แต่ผมว่ายากมันเป็นมานานแล้วจะแก้ได้เลย นะครับนะครับนี่ใครกันเนี่ย กุสุมา ลาวตีอดีตผู้สมัครสวยื่นยุบพรรคภูมิใจไทย นะให้สัมภาษณ์หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยคุณมีความรู้เห็น มีการบงการเลือกตั้งสวเรามีหลักฐานมากมายมันสมควรที่จะต้องยุบพรรคนี้เอาว่ากันไป กูไม่รู้ใครทำผิดทำถูกก็ต่างคนต่างก็แม่งก็ว่ากันไปใครมีสิทธิ์ก็ใช้สิทธิ์กันไปฟ้องมาฟ้องกลับเข้าไป การเลือกตั้งสวครั้งนี้ควรเป็นโมฆะสมัยก่อนจ้าง พรรคเล็กลง หันหน้าหันหลังไม่ตรงกับหน่วยเลือกตั้งยังเป็นโมฆะแต่อันนี้เป็นความผิดที่ยิ่งใหญ่มันช็อกคนทั้งประเทศคำพูดของคุณกุสุมาลาวตี อดีตผู้สมัครสวยื่นยุบพรรคภูมิใจไทย นะดูซิว่ามันจะยุบได้จริงไหม นะครับก็ว่ากันไป นะครับแบ็คลิสต์ 90% นะครับลำบากนะกู้เงินกู้อะไรลำบากครับ นะ ญี่ปุ่นข้าวแพง ประชาชนลำบากรัฐมนตรีเกษตรพูดว่าผมไม่เคยต้องซื้อข้าวแค่พูดแค่นี้เขาลาออกแล้ว รัฐมนตรีไทยนายกอะไรแม่งพูดอะไรไม่รับผิดชอบเยอะแยะไม่เห็นแม่งต้องลาออกเลย เขาแค่คำพูดที่ไม่เหมาะสม ผู้ใหญ่บ้านเหี้ยมขับรถมาเจอภาพบาดตายิงแฟนใหม่ของอดีตเมีย ดับ นะครับหวงก้างนะ ครับนี่แหละข่าวรุนแรงนะพวกนี้เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายไม่ควรจะไปเกี่ยวข้องนะ มีอะไรบ้างนะครับที่น่าสนใจครับ ว่ากันไปนะครับนี่กี่โมงกี่ยามแล้ว 9:57 น.นะครับน่าจะได้เวลา พอสมควรนะครับเดี๋ยวดูนะระบบกล่าวหาเป็นเครื่องมือชั้นเลิศในการถ่วงความเจริญของคู่แข่งอ๋อ ตราบใดบางคนยังรับเงินจากนักการเมืองหรือหัวคะแนนอยู่ก็คงแก้ปัญหาประเทศชาติไม่ได้ ได้ความรู้อาจารย์คิดอย่างไรที่สรรพากรจะเรียกเก็บภาษี คือการเก็บภาษีเนี่ยคนที่ไม่ได้จ่ายภาษีเป็นเรื่องที่เหมาะสม นะครับคนที่ไม่จ่ายภาษีนะไม่เป็นธรรมเลยอย่างผมเนี่ยจ่ายแม่งทุกเดือน นะสรรพากรต้องไปตรวจสอบไอ้พวกเบี้ยวพวกขายพระพวกฟอกเงินอะไรเนี่ย นะครับ นะครับกุสุมา ลาวตี ยินดีภูมิใจไทยประกาศฟ้อง บอกไม่กลัวฟ้องมาก็ฟ้องกลับอะไรทำนองนี้ละมั้ง เข้าไปฟ้องแม่งเข้าไป นะครับฉัตรวัฒน์สวบอกว่าหน้าผากผมมี เคยเขียนไหมอยู่พรรคไหน ดูคำพูดเขาเนี่ยอดีตตำรวจนะ มีปากก็พูดกันไปนะ ว่ากันไป สินเชื่อหดตัวอย่างหนัก ก็คือตายพูดง่ายแบงค์ไม่ปล่อยสินเชื่อก็คือตาย แล้วก็ยังมีบางคนแม่งวันๆมาชวนลูกหนี้กยศชักดาบ คนแบบนี้ก็ซ้ำเติมเศรษฐกิจนะ อย่าไปหลงเชื่อนะมีนักข่าวผู้ดำเนินรายการมาจัดรายการชวนพวกลูกหนี้กยศชักดาบชักดาบไม่พอแม่งบอกว่าอะไรให้ฟ้องกลับกยศอย่าไปเชื่อนะพวกนี้ไม่ได้รับผิดชอบอะไรสังคมเลย นะครับ ผู้พิพากษาทำคำพิพากษานะครับโดยกล่าวถึงบุคคลภายนอกที่ไม่ใช่คู่ความโดยไม่ปรึกษาองค์คณะหรือผู้บริหารศาลเป็นเหตุให้มีการนำคำพิพากษาไปใช้ประโยชน์โดยมิชอบ นะครับนี่ก็โดนให้ออกจากราชการนะโจทก์จำเลยทะเลาะกันเรื่องหนึ่ง แต่ปรากฏว่าทำคำพิพากษาไปถึงบุคคลนอกคดีว่าเขาไม่มีความผิด มันจนทำให้บุคคลภายนอกแม่ก็เอาคำพิพากษาไปหากินได้ เพราะฉะนั้น การพิพากษาคดีลักษณะแบบนี้ นะครับนะมันเป็นการคำพิพากษาที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยผู้พิพากษาโดนให้ออก จากราชการเพราะว่าอะไรเวลาโจทก์จำเลยก็ทะเลาะกันศาลก็ต้องตัดสินเฉพาะเรื่องที่ทะเลาะกัน ไม่ใช่ไปตัดสินเรื่อง ที่ไม่เกี่ยวกับประเด็นพิพาท นะแล้วก็ไปบอกว่าเขาไม่มีความผิดอันนี้ไม่ได้เพราะ